ใครหลายคนที่รู้สึกว่า เอ๊ะ เควิน พี่อยากมาทำออนไลน์ แต่พี่ไม่รู้ว่าพี่จะขายอะไรดี คอร์สเรียนออนไลน์เป็นส่วนหนึ่งที่ตอบโจทย์มากๆ คือคุณสามารถทำครั้งเดียวแล้วผลิตไปได้ตลอดคุณคุณสามารถขายไปได้ตลอด คุณเคยคิดไหมว่าหนังสือที่ดังที่สุดในโลกเนี่ย พวกหนังสือแบบ Think and Grow Rich อะไรเงี้ย คิดแล้วรวยเนี่ย รู้จักไหมครับหนังสือเล่มนี้ เป็นหนังสือที่โด่งดังมากในเรื่องความสำเร็จ คำถามที่ผมไปถามทุกคนคือหนังสือเล่มนี้อยู่มานานแค่ไหนละ คุณหนังสือเล่มนี้ขายมาหลายสิบปีมาก แล้วทั่วโลกเนี่ยเขาขายได้แบบจำนวนไม่รู้เท่าไหร่ต่อเท่าไหร่ที่คนทั่วโลกซื้ออะและสิ่งที่ผมจะบอกทุกคนก็คือว่าหนังสือเล่มนี้เขียนขึ้นแค่ครั้งเดียวเท่านั้น หรือพ่อรวยสอนลูกเนี่ยอ่านหนังสือเล่มดังเลย คุณรู้ไหมพ่อรวยสอนลูกเขียนมากี่ปียี่สิบสามสิบปีแล้วใช่ไหมหรือผมไม่ไม่แน่ใจเป๊ะๆนะแต่มันประมาณนั้น หนังสือเล่มนั้นอะขายได้จนถึงวันนี้คำถามที่ผมไปถามทุกคนก็คือว่าถ้าวันนี้ในเมื่อคุณมีความรู้ของตัวเอง คุณมีมรดกของตัวเอง คุณมีประสบการณ์ของคุณเองอะทำไมคุณถึงไม่คิดจะถ่ายทอดมันเป็นคอร์สเรียน หรือเป็นหนังสือก็ได้เป็นอะไรก็ได้ ที่เป็นความรู้ของคุณที่เก็บเอาไว้อะแล้วให้ลูกให้หลานของคุณได้เรียนความรู้ของคุณได้ แล้ววันนี้ผมจะมาแชร์ไอเดียนะครับว่าถ้าวันนี้คุณจะทำคอร์สเรียนออนไลน์คุณสามารถทำแบบไหนได้บ้าง โดยที่ผมจะเปิดคอร์สเรียนที่ผมทำเนี่ยแล้วเล่าให้ทุกคนฟังว่าผมทำแต่ละคอร์สมาได้ยังไงบ้างโอเคไหมอ่าคุณขายดีฟรีสไตล์บอกพร้อมครับใครพร้อมอีกนะครับกดแชร์ไปรัวๆเลยโอเคไหมใครพร้อมกดแชร์ไปรัวๆนะครับวันนี้ก็รู้สึกสนุกมากๆแล้วไฟยังติดอยู่เลยอ่ะเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนดูตัวอย่างจริงเลยนะครับมีใครบ้างที่อยากทำคอร์สออนไลน์คอมเมนต์มาว่าอยากทำคือคุณคิดดูนะผมผมชวนคิดทุกคนง่ายๆว่าถ้าวันนี้คุณไปขายครีมขายอะไรก็ตาม คุณมีต้นทุนต่อการผลิตทุกชิ้นน่ะถูกไหมหมายถึงว่าโอเคชิ้นนี้คุณผลิตขึ้นมาต้นทุนคุณยี่สิบก็คือยี่สิบทุกชิ้นน่ะแต่มันจะดีกว่าหรือเปล่าถ้าสมมติคุณทำคอร์สคุณอัดครั้งเดียวแล้วต้นทุนคุณไม่มีอีกแล้วนะครับนี่คือผลลัพธ์ล่าสุดที่ลูกศิษย์เพิ่งบอกผมมาซึ่งผมจะไม่อ่านใน TikTok เพราะว่ามันอ่านผลลัพธ์ไม่ได้นะ <laughs> นี่คือสิ่งที่ลูกศิษย์บอกผมว่าเขาสามารถที่จะทำได้นะครับหลังจากที่เรียนกับผมไปซึ่งเขาเรียนคอนเซปต์นี้เลยนะคอนเซปต์ที่อยู่ในโปรแกรมสร้างคอร์สแรกเสร็จไวในวันเดียวนะครับแต่ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนจะทำได้แบบนี้นะก็อันนี้เป็นหนึ่งตัวอย่างแล้วกันนะครับเพราะว่าผลลัพธ์ขึ้นอยู่กับแต่ละคนเพราะบางคนทำบางคนไม่ทำบางคนเอาจริงบางคนไม่เอาจริงอ่ะแต่ผมให้ทุกคนดูตรงนี้นะครับว่าถ้าคุณจะเริ่มทำคอร์สเรียนเนี่ยอ่าคุณเอ็มโซบอกมันสุดยอดมากนะครับเดี๋ยวเราได้เจอกันแน่คุณเอ็มโซเดี๋ยวเราอย่าขายเยอะนะ <laughs> เราเราตั้งใจให้ความรู้คน <laughs> โอเคไหม <laughs> แต่ผมอ่ะก็ตื่นเต้นนะคือผมบอกทุกคนแบบนี้ว่า โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมที่ผมชอบมากๆในบรรดาหลายโปรแกรมที่ผมทำมานะครับ อ่ะผม บอกทุกคนอย่างแรกสุดเลยแล้วกันว่าเดี๋ยวให้ทุกคนดูคอร์สจริงเลย นะครับ ในบ้านฟ้าน่าจะเห็น คือ คอร์สแรกสุดที่ผมเริ่มทำแบบจริงจังผมอ่ะเอา คอร์สแรกสุดเลยนะที่ผมเริ่มทำ ไม่ได้อยู่ในนี้ <laughs> แต่คอร์สแรกๆเนี่ย มันเป็นหนังสือเสียง ผมทำหนังสือเสียง เล่มหนึ่งแบบห้าร้อยอ่ะ ซึ่ง คำว่าหนังสือเสียงคืออะไรหนังสือเสียงเนี่ยคือไอเดียที่ทุกคนทำได้นะหนังสือเสียงคือการที่คุณอ่ะอัดอัดเสียงพูดของคุณอ่ะสมมติคุณอัดหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วคุณแพ็กเกจสิ่งนั้นอ่ะแล้วขายเลยนะครับหนังสือเสียงของผมเช่นนี้อย่างที่ทุกคนเห็นเปลี่ยนคำพูดเป็นยอดขายนะครับหรือพูดหน้ากล้องแล้วสั่นไม่ใช่ฉันอีกต่อไปเขียนโพสต์ขายพรีเมียมอันนี้คือของอันแรกๆที่ผมทำเลยเล่มหนึ่งแบบผมขายห้าร้อยอย่างเงี้ย คือคุณลองคิดดูสิว่าวันนี้ใครหลายคนอ่ะทำคอร์สออนไลน์ถูกไหมครับทำคอร์สใหญ่ซึ่งก็ดีนะที่ทำคอร์สใหญ่ได้แต่วันนี้ถ้าคุณรู้สึกว่าการทำสิ่งนั้นมันยากอ่ะ หลายคนบอกโอ้โหทำคอร์สเรียนพี่พี่ทำไม่ได้หรอกพี่พี่ไม่เหมาะคุณลองดูเล่มหนึ่งสมมติคุณอัดชั่วโมงเนี่ย แล้วคุณก็มาขายได้เลย และราคามันเป็นราคาหลักร้อยมันก็เป็นอะไรที่คนแบบลองได้นะซึ่งเหตุผลที่ผมได้ไอเดียเหล่านี้มาเนี่ยอ่ะเหมือนพูดหน้ากล้องแล้วสั่นไม่ใช่ฉันอีกต่อไป ก็ตัวผมเอง ตอนที่ผมเริ่มทำตอนนั้นผมก็ คือมีประสบการณ์การพูดมาแล้วนึกออกไหมครับผมพูดขึ้นเวทีเคยประกวดพูดอะไรเงี้ย แล้วผมไปเจอหนังสือเล่มหนึ่ง ที่ผมรู้สึกว่ามันเจ๋งมากๆมันเป็นหนังสือสอนพูดที่แบบดีที่สุดที่ผมเคยอ่านมาผมอ่านหนังสือสอนพูดเยอะมากนะครับ แล้วมันเป็นหนังสือที่ไม่มีขายในไทยด้วยแล้วคนไทยก็ไม่รู้จักคือคนนี้เป็นอาจารย์จิตวิทยาที่เขาสอนดีมากๆแล้วผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเนื้อหาของเขาถ้ามันดีขนาดนี้เนี่ยมันไม่ควรจะอยู่แค่ในเมืองนอกอะแล้วคนไทยเข้าไม่ถึง คือหาซื้อหนังสือแม้แต่ในออนไลน์ก็หาซื้อไม่ได้นะคือผมพลิกแผ่นดินหา เพราะแบบผมไปเจอเขาพูดบนเวทีหนึ่งแล้วผมชอบมากจนผมมาสร้างเป็นหนังสือเสียงพูดหน้ากล้องแล้วสั่นไม่ใช่ฉันอีกต่อไป หนังสือเสียงเล่มนี้เนี่ยโคตรดีนะคนคนรีวิวเยอะมาก เนี่ย สอนแบบวิธีจัดการความกลัวพูดหน้ากล้องถูกไหมครับวิธีลดความกดดันต่างๆประเด็นที่ผมจะบอกทุกคนก็คือว่าไอเดียแรกสุดที่ผมจะให้นะครับคือลองเริ่มต้นจากคอร์สเล็กๆก่อน วันนี้ยังไม่ทำคอร์สใหญ่ก็ได้หรือใครที่มีคอร์สใหญ่แล้วคุณลองมีคอร์สเล็กๆดูก่อนไหม นะ นี่คือข้อที่หนึ่งนะครับคือให้คุณลองเริ่มต้นจากการทำคอร์สเล็กๆเพราะว่าอะไรเพราะว่า หลายคนเชื่อว่าตัวเองเป็นโค้ชครูไม่ได้หลายคนเชื่อว่าตัวเองสอนไม่ได้แต่ถ้าคุณเริ่มจากคอร์สเล็กๆแล้วคุณจะได้รู้สึกเหมือนกับเฮ้ยอย่างน้อยที่สุดฉันสำเร็จแล้ววันหนึ่งก้าวอ่ะทีนี้หลังจากนี้มันก็จะง่ายแล้วนะครับนี่คือข้อที่หนึ่งที่ผมอยากให้ทุกคน